มีลูกปั๊บประชาธิปัตย์จ่ายเลย 5,000 เดือนละ 5,000 5,000 5,000 เป็นเวลา 1 ปี เป็นเงินทั้งหมด 65,000 บาท แล้วก็สะสมเงินให้ลูกอีกเดือนละ 500 500 500 เป็นเวลา 18 ปี แล้วก็พาลูกจูงไปธนาคารไปถอน มีเงินเป็นแสน จะได้มีเงินให้ลูกเรียนหนังสือนะจะได้มีเงินให้ลูกเรียนหนังสือนี่คือนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์นะอยากให้นโยบายนี้มาใช้กับพี่น้องประชาชนโปรดเลือกพรรคประชาธิปัตย์เบอร์อะไรเบอร์ 4เลือกท่านอภิสิทธิ์เบอร์ 27อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเป็นขาดถ้าลืมแล้วจะเสียโอกาสขอโอกาสขอโอกาสนะขอโอกาสขอดุอาผมด้วย อย่ายิ้มอย่างเดียวขอดุอาด้วย ไม่ลาหรอกไม่ลา ถ้ามีแฟนนะรีบมีลูกรีบปั๊ม นะได้ 5,000 ออกลูกมาแม่ประชาธิปัตย์ให้เลย 5,000 เป็นเวลา 1 ปี เป็นเงินทั้งหมด 65,000 แล้วประชาธิปัตย์มีนโยบายเปิดบัญชีให้ลูก สะสมให้เดือนละ 500 500 500 500 เป็นเวลา 18 ปี ครบ 18 ปีบอกลูกไปธนาคารเลยไปถอน ถอนมามีเงินเป็นแสนลูกอยากเรียนอะไรมหาลัยเอาเงินไปเรียนลูกมหาลัยมีนโยบายให้เรียนแบบบุฟเฟ่ อยากเรียนอะไรอยากทำอะไรมีธนาคารเศษมีธนาคารหน่วยกิต หนูไม่เอาละหนูอยากเรียนที่นี่หนูอยากเรียนนี่ตามสบายประชาธิปัตย์สนับสนุน เรียกประชาธิปัตย์เบอร์ 4เลือกท่านอภิสิทธิ์เบอร์ 27อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุม